เหตุการณ์เกิดขึ้นที่คอนโดแห่งหนึ่งแถวแจ้งวัฒนะย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนในตอนที่คอนโดแห่งนี้กําลังสร้างเสร็จใหม่ๆคุณลูกตาลกอได้ไปซื้อห้องหนึ่งในคอนโดแห่งนี้อยู่ชั้นเจ็ดและก็อาศัยอยู่ที่คอนโดแห่งนี้มาประมาณหปีอยู่มาวันหนึ่ง ก็เกิดเหตุการณ์สยองขวัญขึ้นที่ห้องข้างๆเลขห้อง708อาโฮสเตสสาวถูกสามีแทงแล้วเอาร่างยัดไว้ในห้องแล้วตัวสามีก็หนีจนกระทั่งกลิ่นเริ่มออกจากห้องจึงได้มีคนไปแจ้งตำรวจมาเอาศพออกไปหลังจากผ่านไปได้สักพักคุณลูกตาล ก็เริ่มได้ยินเสียงคนใส่รองเท้าส้นสูงเดินลากกระเป๋าอยู่ในห้องข้างๆแล้วคนที่อยู่ห้องกไกลๆห้อง708ก็จะได้ยินเสียงคนใส่รองเท้าส้นสูงเดินลากกระเป๋าไม่หยุดอยู่ที่หน้าห้องแล้วเคาะประตูตอนดึกๆอยู่เป็นประจำ พอเปิดออกไปดูก็ไม่เจอใครวันหนึ่งคุณลูกตาลเดินออกไปคุยโทรศัพท์อยู่ที่หน้าลิฟต์ข้างๆลิฟต์จะเป็นบันไดหนีไฟก็สังเกตเห็นอะไรแวบๆอยู่ตรงชั้นบนของบันไดจึงหันไปมองปรากฏว่าเห็นผู้หญิงผมยาวๆตัวดำๆโยกตัวออกมามองครึ่งลำตัว แล้วโยกตัวหลบเข้าไปคุณลุกตามยืยนตัวแข็งอยู่กับที่แล้วก็ได้ยินเสียงรองเท้าส้นสูงเดินขึ้นบันไดไปชั้นบนคุณลุกตามได้สติจึงรีบวิ่งเข้าห้องจนกระทั่งคุณลุกตามอยู่ที่ห้องนี้ครบเจ็ปีวันนั้นเวลาประมาณห้าทุ่มคุณลุกตาม นอนคุยโทรศัพท์อยู่บนเตียงกล่องเหล็กที่วางอยู่บนชั้นวางของก็ตกลงมาเองคุณลูกตาลจึงเดินไปหยิบมาวางไว้ที่เดิมแล้วกลับไปนอนคุยโทรศัพท์ต่อสักพักก็ตกลงมาอีกคุณลูกตาลเริ่มรู้สึกตะหตตงหิดตะหงิดจึงลุกขึ้นมาเก็บแล้วเอาไปวางไว้ที่โต๊ะเขียนหนังสือ แล้วก็ได้ยินเสียงเคาะประตูจึงเดินไปส่องดูที่ตาแมวแต่ก็ไม่เจอใครคุณลุกตาลไม่อยากคิดอะไรมากจึงกลับมานอนจนเคลิ้มหลับก็ได้ยินเสียงเคาะที่ประตูอีกครั้งคราวนี้คุณลุกตาลไม่กล้าลุกไปดูจึงได้นอนอยู่ที่เตียงแล้วเสียงเคาะมันก็เริ่มเคาะไล่เข้ามา จากประตูมาจนถึงผนังข้างห้อง708ลักษณะเหมือนคนเดินเคาะจากประตูหน้าห้องแล้วเดินทะลุเข้าไปในห้องข้างๆแล้วเคาะไล่ตามกำแพงมาเรื่อยๆแล้วเสียงมันก็ดังขึ้นเรื่อยเหมือนใช้กําปั้นทุบผนังไล่จนมาถึงหัวเตียงของคนลูกตาลแล้วก็ทุบรัวๆอยู่ตรงนั้น คุณลูกตาลนอนตัวสั่นคลุมโปงความกลัววิ่งไปทั่วร่างกายจึงรีบกดโทรศัพท์หาเพื่อนให้มารับตอนนี้เลยไม่ไหวแล้วแต่เพื่อนก็บอกว่าอยากคิดมากอยู่มาตั้งนานแล้วคงไม่มีอะไรหรอกสักพักเสียงก็เงียบคุณลูกตาลจึงรู้สึกหายใจได้ทั่วท้องขึ้นแต่แค่พักเดียวเสียงเคาะ กลับมาอีกแต่คราวนี้ลักษณะการเคาะเหมือนใช้ถึงสองกำปั้นทุบผนังเหมือนคนโกรธจัดคุณลุกตาตกใจสติเกือบหลุดพยายามสวดมนต์พระพิคเนตจนไม่รู้กี่จบต่อกี่จบแล้วเสียงก็เงียบไปคุณลุกตาลรู้สึกอยากออกไปจากที่นี่มากแต่ไม่กล้าขยับตัว ต้องนอนขดตัวคลุมโปงอยู่แบบนั้นจนเคลิ้มหลับมารู้สึกตัวอีกทีเหมือนมีคนมายืนอยู่ข้างๆเตียงจึงลองมองลอดผ้าห่มออกไปเห็นเป็นเงาดำๆยืนอยู่ข้างๆเตียงด้วยความตกใจจึงลุกลวดขึ้นมาแต่ก็ไม่เจออะไรภายในห้องยังพอมีแสงไฟจากด้านนอกฉายเข้ามาสลัวๆก็คิดว่า ตัวเองคงจะฝันไปจึงได้นอนต่อแต่ยังไม่ทันหลับก็ได้ยินเสียงคนเดินอยู่ทั่วห้องคุณลุกตาลไม่กล้าลืมตาขึ้นมาดูเพราะกลัวว่าจะเจอกับภาพที่หรับไม่ได้จึงได้แต่นอนตัวแข็งอยู่แบบนั้นอยากจะวิ่งออกไปให้มันพ้นจากที่นี่แต่ก็ขยับตัวไม่ได้สักพักก็รู้สึกว่า เปลียนข้างๆมันยั่วปลงเหมือนมีคนลงมานอนด้วยคุณลุกตาลร,รู้สึกอยากร้องไห้คิดว่าทนต่อไปไม่ไหวอีกแล้วจึงควานหาโทรศัพท์ข้างตัวมากดโทรหาเพื่อนให้มารับเพื่อนก็บอกว่าเดี๋ยวจะออกไปหาและไม่ต้องวางหูโทรศัพท์คุณลุกตาลจึงค่อยๆเลื่อนตัวลงไปนั่งกอดเขาร้องไห้ พนมมืออยู่ข้างๆเตียงแต่ก็ยังได้ยินเสียงเดินไปมาอยู่รอบๆตัวคุณลุกตาลจึงคิดในใจว่าทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยอยู่มาตั้งนานไม่เคยไปลบหลู่อะไรเลยแล้งก็มีเสียงหัวเราะบูบูที่ข้างหูเหมือนหัวเราะเยาะเย้ยคุณลูกตาล คุลูกตาลจึงค่อยๆค,คลานขึ้นไปนอนคลุมโปรงร้องไห้อยู่บนเตียงแล้วก็รู้สึกเหมือนมีอะไรสักอย่างมันนาบที่พอห่มลักษณะเหมือนคนเอาหน้ามาถูจนคุณลุกตาลไม่รู้จะทำยังไงต้องรอให้เพื่อนมารับอย่างเดียวจนสักพักเพื่อนก็มาเคาะประตูแล้วเรียกอยู่หน้าห้องคุณลุกตาลรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่ ลุกพรวดขึ้นจากที่นอนแล้วรีบวิ่งไปเปิดประตูให้เพื่อนเข้ามาแล้วเพื่อนก็ถามว่าทำไมในห้องมีกลิ่นแปลกๆกลิ่นอับๆสับสับสบ,บอกไม่ถูกแล้วตอนที่กำลังเดินทางมาหาก็ได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงพูดอะไรสักอย่างฟังไม่ออกผ่านโทรศัพท์คุณลูกตาลยังไม่อยากคุยอะไรตอนนี้จึงรีบไปที่บ้านของเพื่อนกันก่อน หลังจากวันนั้นมาคุณลุกตาลก็ได้ย้ายออกแล้วปล่อยให้คนอื่นมาเช่าแทนวันที่มาขนของย้ายออกคุณลุกตาลได้สังเกตที่ห้อง708ไม่มีลูกบิดประตูทางโรงแรมน่าจะมาถอดออกไปเองก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด